สวัสดีครับ Xenonmania นะครับ วันนี้ก็จะมาพบกับรถยนต์ Benz W211 ซึ่งลูกค้าจะมาแก้ไขปัญหาของตัวรถ นั่นก็คือเส้นไฟ daylight มีสีเหลืองเสื่อมสภาพ จึงจะมาเปลี่ยนไฟ daylight ใหม่นะครับ เพื่อให้สภาพและคุณภาพกลับมาดีเหมือนเดิม ซึ่งตอนนี้ที่เราเห็นนะครับ ตัว daylight มีสีเหลืองเสื่อมสภาพ ทางเราจึงจะเปลี่ยน daylight สำหรับหน้ารถให้ใหม่เป็น daylight ใหม่ คุณภาพสูงจากทาง Xenonmania ครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เราได้ทำการเปลี่ยน daylight เส้นนำแสงคุณภาพสูง ตรงรุ่น ซึ่งหลังจากเปลี่ยน daylight ก็จะเห็นได้ว่าแสงก็จะเป็นสีขาวแสงสว่างสดใสอย่างมากครับ และก็จะเห็นได้ว่าตัวรถมีความหรูหราเพิ่มมูลค่าให้กับตัวรถ เหมือนสภาพเพิ่งเริ่มใช้งาน หรือเหมือนเพิ่งซื้อมาใหม่ครับ ก่อนเสร็จสิ้นนะครับ ทางร้านเราก็จะมีการทดสอบน้ำเข้าเลนด้วยการฉีดน้ำใส่เลน และผลสรุปจากการทดสอบนะครับ น้ำไม่สามารถเข้าเลนได้ และหากใครสนใจนะครับ สามารถเข้ามาได้ที่พุทธมณฑลสาย1ซอย9 Xenonmania ยินดีให้บริการครับ